หลายๆ คนได้ยินคำว่า L'ETAPE ครับยิ่งในจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้ตื่นตัวกันขึ้นมากๆ และก็เราจะเริ่มเห็นนะฮะนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมกับกิจกรรมในครั้งนี้กับนี่เลย L'ETAPE PHITSANULOK by Tour de France นะครับและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ ถึงข้อมูลดีๆต่างๆนะครับวันนี้เราอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับคุณภูสิตสมจิตตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่ง่าย
นี่
ๆ เลยนะฮะที่ว่าจะมาเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เพราะเป็นการจัดแข่งขันระดับนานาชาติ
ครับ
ทำไมพิษณุโลกถึงได้เป็นเจ้าภาพครับ
คือต้องบอกว่า L'ETAPE by Tour de France เนี่ย เป็นที่มาที่ไปคือเป็นเรื่องของทริปการปั่นระดับนานาชาติที่เขาจัดที่ประเทศฝรั่งเศส นะครับ แล้วก็ทางประเทศไทยเราโดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและ นิทรรศการ ก็ไป เจรจากับ
อืม
เจ้าของแบรนด์ตัวนี้แล้วก็ นำมาจัดในประเทศไทย ซึ่งเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปจัดที่จังหวัดพังงา
ครับ
นะครับ แล้วก็ จังหวัดพังงาก็เป็นเจ้าภาพในการจัดปีที่แล้วมาเป็นปีสุดท้าย
อืม
นับถัดจากนั้นมาก็จังหวัดพิษณุโลกก็ได้ไป ทำข้อเสนอกับ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการเนี่ยเพื่อ โปรโมทเพื่อนำเสนอยื่นข้อเสนอรับเป็น เจ้าภาพในการจัด L'ETAPE ในปีต่อมาหลังจากที่ปีที่แล้วพังงาเสร็จสิ้นไปแล้วครับ
ครับ อืม
ครับผมเราพูดถึง L'ETAPE หลายๆ คนที่เป็นคนจังหวัดพิษณุโลกเอง อาจจะมองว่าเอ้ยเราจัดในครั้งนี้เราจะได้อะไรให้กับจังหวัดบ้างอะท่านผู้ว่าครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องของแบรนด์ของ L'ETAPE by Tour de France เนี่ยมันเป็นแบรนด์การปั่น จักรยานในระดับนานาชาติเลยนะครับก็
ครับ
ครับ
จะมีเรื่องของ สมาชิกเรื่องของผู้ที่สนใจเนี่ยติดตามนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือทั้งภายในนักปั่นจักรยานทั้งภายในและภายนอกประเทศเนี่ยเขาก็ มีความสนใจกับไอ้ตัวการจัดแข่งขัน
ครับ
ในแบรนด์นี้นะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราได้นำเสนอ
ครับครับ
กับ ทางสำนักงานส่งเสริมการประชุมและจัดนิทรรศการก็พิจารณาคัดเลือกให้ พิษณุโลกเป็นเจ้าภาพนะครับในการจัด L'ETAPE by Tour de France สำหรับใน 3 ปีที่จะถึงนี้นะครับ
อื
ครับผมและณตอนนี้เองครับเรามีการเตรียมพร้อมอย่างไรกันบ้างที่จะจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ม ครับ
สิ่งแรกเลยคือ ความเป็นพิษณุโลกเนี่ย ได้จัดว่าเป็นเมือง MICE City อยู่
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องจัดกิจกรรมที่เป็นระดับนานาชาตินะครับ
อืม
จริงเรามีความพร้อมหลาย ๆ อย่างในโครงสร้างพื้นฐานของเมืองเนี่ยทั้ง เรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งเราถือว่าเป็น เมืองเราเนี่ยมีจุดเด่นทางด้านการท่องเที่ยว ทั้ง
ครับ
การท่องเที่ยวใน 3 เขาเรียก สามวัด นะคือ สามธรรม
ครับ
ครับ
นะครับสามธรรมคือ วัฒนธรรมนะครับแล้วก็ธรรมชาติ
อืม
มีธรรมะด้วยนะธรรมะ
นะครับ
วัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาตินะท่านผู้ว่าครับ
วัฒนธรรม ครับ นะครับ ก็ความเป็นเมืองสามธรรมเนี่ยอย่างที่จุดเด่นจุดหนึ่งก็คือเรื่องของธรรมชาติเพราะฉะนั้นในสภาพพื้นที่ของพิษณุโลกเนี่ยมันจะมีทั้งที่เป็นเมืองที่เป็นการเติบโตของชุมชนเมืองและก็เมืองที่เป็นธรรมชาติอีกส่วนหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะครับทางด้านการจัดงานครั้งนี้เนี่ย ทางสสปน.หรือ TCEB เนี่ยหรือ ทางสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับที่บอกเนี่ยเขาก็จะมาดูพื้นที่ต่างๆนะครับ
อืม
ในเรื่องของการจัดเส้นทางปั่นนะครับแล้วก็คัดเลือกเส้นทางปั่นที่มีความเหมาะสม
ครับผม
อืมๆครับผม
ซึ่ง ก็เลือกเส้นทางปั่นไว้2เส้นทางนะครับ
ครับ
ยังไงบ้างครับ
ในเส้นทางแรกเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่ปั่นในระยะทาง166กิโลเมตรนะครับ
อืม
ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็จะเป็นเส้นทางในระยะทาง66กิโลเมตร
อืม
ครับ
นะครับ
ครับผม
ในเส้นทาง166กิโลเมตรก็จะอยู่ในพื้นที่ของ3อำเภอคืออำเภอเมือง อำเภอวังทองและก็อำเภอวัดโบสถ์
ครับ
นะครับส่วนพื้นที่เส้นทางปั่น66กิโลเมตรก็จะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองอย่างเดียวนะครับ
อืมครับผมทราบว่าท่านผู้ว่าเองเนี่ยก็ไปทดสอบเส้นทางมาแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับ อืม วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
คือจริงๆแล้ว ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยผมคงต้องศึกษาเส้นทางทั้งสองเส้นทางเลย
ครับ
นะครับในเส้นทาง166กิโลเมตรเนี่ย ก็มีความงดงามนะครับในเรื่องของธรรมชาตินะแต่ว่ายังไม่ได้ลงไปปั่นเขาเท่านั้นเองนะครับก็ไปสำรวจเส้นทางทั้งหมดรวมถึง
ครับ อืม
จุดพักต่างๆนะครับในแต่ละเส้นทางนะครับอย่างเส้นทาง166กิโลเมตรเนี่ยก็จะมี จุดพักอยู่ทั้งหมด5จุดนะครับส่วนเส้นทาง66กิโลเมตร ก็มีจุดพักอยู่2จุดนะครับ
ครับ
ที่ลงไปสำรวจจริงๆก็คือเป็นเส้นทาง66กิโลเมตรนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทางที่ผ่านลัดเลาะไปตามท้องทุ่งแล้วก็
อืม
ครับ
ครับ
เขตชุมชนต่างๆนะครับซึ่งได้ไปสัมผัสตรงพื้นที่จริงๆในการปั่นเนี่ยก็ดู ความเรียบร้อยต่างๆของเส้นทางนะครับแล้วก็ เป็นการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยว่าในช่วงวันที่ 4 ธันวาคมที่เราจะจัดเรื่องของการปั่นเรือแท็บเนี่ย
ครับ
ก็จะมีนักปั่นจากต่างประเทศนะเข้ามาปั่นใน พื้นที่ของพิษณุโลกรวมถึงนักปั่นภายในประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืมครับผม
การเป็นเจ้าภาพที่สำคัญที่สุดในการมีส่วนร่วมในการ เชียร์หรือว่าในการสร้างความประทับใจให้กับนักปั่นเนี่ยจะต้องมีส่วนยังไงบ้างในส่วนของพี่น้องประชาชน
อืม ครับผมท่านผู้ว่าครับพูดถึงในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วที่นักปั่นหลายๆประเทศจะเดินทางเข้ามาในเรื่องของ
ครับ อา
service ต่างๆห้องพักที่พักหรือว่าจะเป็นตลาดวิถีชุมชนอะไรต่างๆที่เขาจะได้มาสัมผัส
ครับ อืม สถานที่ท่องเที่ยวอาครับผม
อย่างนี้คือเรามีการเตรียมความพร้อมเรื่องอะไรไว้แล้วบ้างครับ
จริงๆเมืองพิษณุโลกเป็นเมืองที่ มีจุดแข็งทางด้านการท่องเที่ยวนะฮะเพราะฉะนั้นในโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการท่องเที่ยวเช่นที่พัก
ครับ
ถนน
ครับ
นะครับหรือแม้แต่ การ หาจับจ่ายใช้สอยเรื่องอาหารต่างๆเนี่ย
ครับ
มันพร้อมเกือบทุกอย่างครับ
อืมครับ
อืม
นะเพียงแต่ว่าเราต้องเอาเรื่องของอีเวนต์เนี่ยเข้ามาจัดในพื้นที่เท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีของพิษณุโลกนะครับที่เราจะเอาอีเวนต์ในเรื่องของกีฬาเข้ามาจัดในพื้นที่ของเรานะครับ
ครับผม
ใน 3 ปีเนี่ยเราจะได้โอกาสในการจัด Tour de France สำหรับเมืองพิษณุโลกนะครับ
ครับผม
ก็ใน 3 ปีนี้ก็จะพิจารณาเลือกเส้นทางแต่ละเส้นทาง อย่างปีนี้เราจัดอย่างที่บอกนะครับว่า 166 กิโลเมตรเนี่ย3อำเภอ
ครับ
แล้วก็ใน 66 กิโลเมตรเนี่ยระยะสั้นๆเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเดียวคืออำเภอเมืองนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
อำเภอเมืองกับอำเภอวังทอง
ครับ
นะฮะส่วนใหญ่ก็จะคาบเกี่ยวกันตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่รอบๆนะฮะใช้เวลาปั่นอย่างมากก็ไม่เกินครึ่งวัน
อืมครับผมแล้วแบบเนี้ยครับจากที่ท่านผู้ว่าได้ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางนะครับแล้วก็ไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้ร่วมกันต้อนรับร่วมกันเป็นเจ้าภาพร่วมเชียร์ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
นะครับ
feedback ที่ตอบรับกลับมา
สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมคิดว่าผู้มาเยี่ยมเยือนต้องการคือ น้ำใจไมตรีของเรานะครับในการแสดงออกในการ
ครับ
มีส่วนร่วมในฐานะเป็นเจ้าภาพนะครับ สิ่งนี้ ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนถือว่าเราเป็นหุ้นส่วนในการต้อนรับในการจัด แมตช์การแข่งขัน ครั้งนี้นะครับในวันที่ 4 ธันวาในส่วนที่ผมลงไปสำรวจพื้นที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็พยายามสร้างความเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนในฐานะเป็นเจ้าภาพจะต้องทำอย่างไรบ้างในการขอความร่วมมือ
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการเชียร์
ครับผม
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนครับการที่นักปั่นปั่นตามเส้นทางต่างๆที่ผ่านชุมชนผ่านหมู่บ้านเนี่ยเราออกมาเชียร์ได้ครับเขาจะใช้ในพื้นผิวจราจรเท่านั้นเอง
อืม
ครับ
ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับเรื่องของ น้องๆสุนัขทั้งหลายนะครับที่อยู่ตามบ้านเนี่ยปรากฏว่า
อา
ในที่ชุมชนเนี่ยเขาจะ เลี้ยงพวกนี้ไว้เยอะนะครับสำหรับเฝ้าบ้านเพราะฉะนั้นในวันที่ปั่นจักรยานเนี่ยก็ขอความร่วมมือในการเก็บ สัตว์เลี้ยงต่างๆพวกนี้เอาไว้กับบ้านนะครับอย่าปล่อยออกมาเพ่นพ่านบนผิวจราจรเพราะว่าเวลาขบวนมาหรือนักปั่นมาเนี่ยโอกาสที่จะเกิดถ้าขึ้นมาบนผิวจราจรเนี่ยโอกาสที่จะเกิด
ครับ
อุบัติเหตุมันก็เยอะ
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
ในการเป็นเจ้าภาพเนี่ยช่วยกันดูแลสัตว์เลี้ยงตรงนี้ให้ดีอันที่หนึ่งอันที่สองคือ ต้อนรับนะครับการแสดงออกการเชียร์
ครับ
นะครับอันที่สามคือ หลีกเลี่ยงเรื่องการใช้เส้นทางปั่นนะครับในวันนั้นนะครับชั่วคราวเท่านั้นนะครับบางเส้นทางเนี่ยอย่างเส้นทาง166กิโลเมตรเนี่ยก็ผ่านชุมชนหมู่บ้านเหมือนกัน
ครับ
นะครับเป็นระยะทางประมาณเกือบ20กิโลเมตรนะครับซึ่งแน่นอนครับในชุมชนเนี่ยเนื่องจากว่าถนนเนี่ยมีเพียงแค่2เลนเพราะฉะนั้นถ้ารถมาจอดข้างทางซะมันก็จะ มีปัญหากับการปั่นเส้นทางปั่น
ครับ
ครับ
จักรยานเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือว่า ในวันที่4ธันวา พี่น้องประชาชนไม่จำเป็นจะเอารถขึ้นมาจอดอยู่ในถนนที่เป็นเส้นทางที่ผ่านชุมชนแล้วก็เป็นเส้นทางปั่นครับ
ท่านผู้ว่าครับอย่างนี้เนี่ยเราเห็นตามโซเชียลเนาะเวลาที่มีนักปั่นเนี่ยปั่นกันมาแล้วคนก็คือไปแท็กมืออย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ควรทำนะ
ครับ อืม อาๆ
ไม่ได้ครับใน
ถูกไหมฮะ ไม่ได้เลย
หลักการนะครับเราได้แต่เชียร์อยู่ข้างทางแล้วก็
ครับ
ยิ้มเนี่ยแหละครับคือเสน่ห์ที่สุดแล้ว
ครับผม
นะครับ แล้วก็ส่งเสียงเชียร์นักปั่นนะครับ นั้นอย่างที่บอกแล้วในเส้นทาง166กิโลเมตรเนี่ย
ครับ
จะมีสถานีพักหรือที่เราเรียกว่า feed station อยู่ประมาณ5สถานีซึ่งแต่ละสถานีเนี่ยก็อยู่ในเขต
ครับผม
ชุมชนเขตอบต.
อืม
นะครับทางอบต.ก็จะเป็นเรื่องของการต้อนรับ
จัดเตรียมสถานที่ต่างๆด้วย
นักปั่นใช่ครับสำหรับเป็นจุดพักให้น้ำบ้างนะให้ผลไม้บ้างนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะเอา น้ำใจของเราที่แสดงออกในเรื่องของการเชียร์ในเรื่องของการต้อนรับนะครับสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านมาแสดงได้
ครับ อืม
ผมเชื่อว่านักปั่นที่มาจากต่างพื้นที่เนี่ยเขาต้องการมาแข่งกีฬาแล้วก็ต้องการดูสิ่งเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นผม เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลก
ครับ
ทุกๆท่านนะครับทุกๆพื้นที่ นะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับนักกีฬาใน พิษณุโลก ในการปั่นจักรยานที่พิษณุโลกครั้งนี้ครับ
อืม
นี่เลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีสีสันด้านหลังเนาะ
ครับ มีนักปั่นมาร่วมกับเราด้วยวันนี้
นักปั่นอันนี้คือเราได้มีโอกาสได้ไปปั่นร่วมกับท่านผู้ว่ามาแล้วด้วยใช่ไหมครับอย่างด้านหลังของเรานี้อันนี้คือเป็น
ครับ
marshal เลยใช่ไหมครับในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างฮะ
คือตอนนี้ทางทีมงานมาแชลเราเตรียมพร้อมที่จะ
ครับ
ดูแลความปลอดภัยให้กับนักปั่นที่จะมาร่วมกับเรา
ครับ
อยู่แล้วครับ
นี่เลยนะฮะ
อืมครับท่านผู้ว่าครับพูดถึงในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราเน้นเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าในเรื่องของเส้นทางเนี่ยเราผนึกกำลังกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับภาคเอกชนรวมถึง ทางสำนักงานตำรวจทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะครับทาง ทุกฝ่ายรวมถึงทาง ทางหน่วยทหารด้วยในการช่วยดูแลความปลอดภัยแต่ละสถานีแต่ละสถานีเพราะว่า
ครับ อืม
ในวันที่4เนี่ยเราจะต้องเข้าพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ก่อนสว่าง
ครับผม
นะเพราะเริ่มสตาร์ทเนี่ยจะประมาณ6โมงเช้านะครับ
ครับ
ที่พระราชวังจันทร์นะครับแล้วก็ผ่านไปตามเส้นทางหลัก ของเมืองแน่นอนครับการ control ระบบจราจรเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ อา
นะครับที่สำคัญก็คือขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่านี่คือโอกาส
ครับ
นะครับของเมืองพิษณุโลกด้วย
ครับอา
ท่านผู้ว่าครับเราจะเห็นเลยว่ากิจกรรมในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราเห็นทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐภาคประชาชนเขาแบบว่าร่วมมือร่วมใจกันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ใช่ ร่วมมืออืม ใช่ครับ
คืองี้ครับอย่างที่การจัดแข่งขันแมตช์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ลำพังภาครัฐเองนะครับก็คงจะ ได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าภาคประชาชนเขามามีส่วนร่วมด้วยจะได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนนะครับ
ครับ อาครับผม
รวมถึงภาคประชาชนในพื้นที่ด้วยที่สำคัญก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยแหละคือเป็นกลไกที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักกีฬาที่เข้ามาปั่น
ครับ อ่ะเหลือเวลาสั้นๆนะครับท่านผู้ว่าได้เชิญชวนคุณผู้ชมครับมาร่วมติดตามการแข่งขันในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับ
ครับสำหรับวันที่ 4 ธันวาคม 2565 ในที่จะถึงในครั้งนี้นะครับก็จังหวัดพิษณุโลกได้รับโอกาสในการ จัดการแข่งขันปั่นจักรยานนานาชาติ L'ETAPE PHITSANULOK นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผมต้องถือว่าท่านคือเจ้าภาพของพื้นที่ ความเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือนักกีฬาที่เข้ามาปั่นเนี่ย เรื่องนี้สำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
การที่จะให้เขาเข้ามาแล้วเกิดความประทับใจนั่นคือ เราต้องมีน้ำใจกับเขานะครับในส่วนที่เป็นการเตรียมความพร้อมเนี่ยในส่วนราชการที่เตรียมไว้หรือว่า ภาคเอกชนที่เราคุยกันมาตลอดนะครับในช่วงนี้เราก็ถือว่าเราเข้าสู่ระดับที่พร้อมที่จะจัด
อืม
ได้แล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอย่างดีด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าอาจจะกระทบบ้างในเรื่องของเส้นการปิดการจราจรแต่ไม่ใช่เราคำนึงถึงจุดเรื่องของการที่จะกระทบ
ครับ
ผลกระทบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการปิดเส้นทางจราจรก็จะทำเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
อะ
นะครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ท่านผู้ว่า
มากเลยครับ
ครับ
ราชการจังหวัดพิษณุโลกของเราแล้วก็ทุกท่านที่เดินทางมาสร้างสีสันให้กับเราด้วยนะครับนี่ก็
ขอบคุณมากเลยนะครับผม